วัสดีครับปาโกสุริโยครับ เอาแล้วเอาแล้วพ่อกับลูกครับเอาแล้วงานนี้ พ่อกับลูกครับ ลูกอยู่พุ่นพ่ออยู่พี่ครับเอา นั่น เอา สี่ บอดหน่อยเอา คนทั้งผลกระจมน้ำย่างมาย่างกายพอเลย
อ่างแต่ว่าดังเนาะ
อืม
แมนแมนแมนเขาคุ้มเลยครับ119 บาทมือสุดท้ายแล้ว
ปีนี้บ่ได้ยินโทรศัพท์เนาะ
บ่บ่ครับบ่บ่ ลงหนังอย่างเดียวลง
พ่ออยู่พี่พี่น้อง ลูกอยู่พุ่นบัดนี้เอาลูกเพิ่น ถ่ายรูปครับ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
FC อยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็สิมาหาพ่อแล้วสิมาแซวพ่ออยู่ได้บัดนี้ นั่นแนวมาแล้วแนวมาแล้ว ครับ FC เริ่มทยอยเข้ามาแล้วพี่น้องครับตอนนี้2 ทุ่มครับ เริ่มจำหน่ายบัตรขายตั๋วแล้วตอนนี้ ไปแล้วไปแล้ว
สาวน้อยเพชร
ไปบัดนี้จะว่าจังไดก็พอครับปฏิวัติจังได
กอรมนยังก่อน
โอ้ยมัน
ยังก่อน
กตตร
กตตร
แม่ถามอีหลาที่ย่อมาจากหยัง
กตตรยอมอยากอย่างลูก
กตล
กตตร
กตตล กองตับตับ
นี่แหละโอ้
คนละเสียงหัวแม่
นี่แหละเห็นบ่เห็นมวนไปเลยเห็นบ่เออ
อืม
แม่นบ่
เอา เอาแม่เอาแม่
เอาไหมเอาไหมกตล
ดีใจน้ำพ่อบ่ได้เป็นกตตรนั่นน่ะ
อ๋อ
ดีใจน้ำพ่อบ่ได้รับตำแหน่งไม่แล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็เซ็นเรียบร้อยแล้วกตตรฮู้บ่ล่ะย่อมาจาก
อืม
อ๋อกองตับตับรับ
หยังกันน่ะ
กองกินตับ
ฮะ
ตับตับ
โอ้
เสียง
เงาเดี๋ยวปล่อยมันจำไม่ได้อยู่สองบรรทัด
กองตับตับรับพี่น้อง
สองบรรทัดผมเนี่ย
เอาเข่ากลุ้มครับตอนนี้พ่อโจยิงไม่ได้ก็จะไปเด้งดึงเด้งดึงจักไปเอียงเนี่ยแหละ
เออ
จักไป
อืม
เขาออกมาครับ
ยิมีงูมีเหี่ยวจักไปยิมีขี่กับฟอมขี่โกขี่เกียม
อืมอืม
เต็มรถอยู่บ้านเปิดรถกันไปโอ้ยหกหลายเก็บแน่อยู่กี่บ่ได้ที่เก็บจังไหนเต็มจังงูเขียวหางใหม่งูตะ
มีไฟดิ
มีไฟ
เกียไหม งูดิน งูสักขา
ตามหาอ้าย เพื่องานจะบ่อย
โอ้โหมึงนะ
ทำงานแน่กินได้ก็ส่งเงินหลาย
เพชรน่ะขอยิงยิงเข้าสิ
เงา
มานะครับพี่น้องครับ
ก่อนเล่าดิโอ้ยมันอยู่เครื่องนี้
เอาตอนนี้บรรยากาศกำลังม่วนชื่นโฮเทลมาเลยครับพี่น้องจับมอไซค์จับรถกระบะมาเลยพ่อโจงยิงตอนนี้ยืนอยู่หน้าเวที
มาน้ำมูได้บ่มาน้ำมูอ่ะมาน้ำมู
คนบ่มีแล้วคนบ่มีแล้ว
มาน้ำมูได้บ่
เอิญเนี่ยเอิญนะลูกเอิญพี่น้องเนี่ย
มาแล้วฝนตกแบบว่า
พออีกละ
กวนอีกแล้ว
ได้ คือหาแต่สิ่งลบๆของพ่ออย่างเดียว สิ่งลบๆเนี่ยคือ
ก็ยิงคำหวานมาเป็นแน่
บ่
พ่อกับพ่อพ่อลูกกับพ่อลูก
พ่ออยากมาวงเลยสิ
เออ
มาแล้วคือได้มาได้
มาแล้วก็เป็นจังสันจังสี่
toxic เนี่ย
เออ
คือ
มาแล้วก็เป็นจังสันจังสี่
แทนที่จะเป็นกำลังใจโอ้ดีใจเห็นหน้าพ่อ
คุณน่ะพี่น้องคนที่ป้าให้กำลังใจเจ้าเตี้ยม หัวเราะให้กำลังใจให้พี่น้องขอที่ป้าล้วนๆมาเนี่ยนั่นให้กำลังใจบอสโจเนี่ย
กำลังใจบอสโจบอสโจ
อุ้ย ตัวเล็กตัวหน่อยอยู่
แบบเป็นบ่
เล็กจนหน่อย
ไอ้ตัวไหน เออตั้งไว้ร้อยรอบเนาะอีก41รอบมีหมามันตันเลยคอมเมนต์กูละกำลังใจเจ้า
ขอโทษกัน
โอ้ยบักหนวด
วนอยู่เขาเดินกินเวียนหัวแล้วเนาะ
หนวด
ยางวนโอออกเมาอยู่เขาเวียนหัวแล้วเนี่ย
ผู้ถือกล่องก็เวียนหัวแม่นบ่
เวียนหัวแล้วเนี่ยยางเขาจนเขาเวียนหัวแล้ว
บางครั้งคือที่ผมเห็นอยู่คอมเมนต์นะเห็นอยู่คอมเมนต์ลบๆมีคอมเมนต์ลบๆมีแต่ไม่เป็นไรเบอร์บางก็แรกมีนะแบบโอ้โหแบบเฮานี่กับผู้กับผู้รักผู้ใหญ่ดี
ตั้งปีก็เอาหนังมาตั้งแต่เจ้า พ่อก็ได้เอา
เอาไปทานสักวันตรงนี้เลย
เรียบร้อยค่ะ
ไม่ได้ลงเลิก
วิ่งสู้ฟัดอ๋อเข้าใจความหมายแล้ว
ชลบุรีนะครับผม
เพราะว่ามัน
ตลาดเฉินหลง
เปิดทันบ่เปิดทันบ่
ครับผมหรือถ้าปักหมุดมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมตลาดสวัสดีนะครับ ผมที่เดียวกันนะครับผม
วานเกิดทันบ่
เสื้ออยู่ไสล่ะลูก
เสื้อน่าจะถูกเก็บอยู่ในเต็นท์หรือไม่ก็ในรถค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ฝน
ฝนลง
มาครับตอนนี้ปลอดฝน100%ครับเล่นตามปกตินะครับผม
เอาอีกแล้วพี่น้องยางเอามากวนพ่ออีกแล้ว
หรือว่าทางเพื่อนๆที่พ่อแม่นะครับถ้ามาไม่ได้ก็
นางอุ๋งอิงกันแล้วเราเรียกนางอุ๋งอิง
119 บาทนะครับผมสามารถทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยนะครับผม
นางอุ๋งอิง
เป็นแผลเดิม
สรุปก็คือไม่ยกเลิกนะพี่น้องครับเลื่อนออกไป
คือพอเนี่ยถูกได้
คนมาแก่สมควรด้วยแต่ดีครับในพ่อโจถือได้
บัตรหน้างานวันนี้ 200 นะครับ บัตรหน้างาน 200 นะครับผม
นี่ล่ะจ้ะพ่อโจกับบ่เคยสำคัญดอก
นะ
พ่อโจนั่นทีมหลากับลูกวงไว้แล้วก็ไปกรุงเทพ
สรุปไม่ ยกเลิกนะครับเลื่อนออกไปครับพี่น้องต่อกับค่ายออก
บอกเนี่ยไม่ได้ยกเลิกนะครับหลังจากไข่อ้อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำการ
ต่อกันเลย
ถ่ายต่อกันเลยถึงหนังไข่อ้อสำเร็จแล้วอย่าง
ครับ ไม่มีทางยกเลิก
ว่าให้หัวหน้าวงเว้าเนี่ยอะ
นั้นไม่มียกเลิก
ครับ
นะครับ อีลาโดยตรงนะครับแล้วเรียกว่าเอาจังสิเลยบอกกับน้องคนที่เขียนบทเอาสิให้น้องเวลาเต็มที่
ครับ
เต็มที่เลย เต็มที่ในการเขียนบทต่างๆเพราะว่าคือหนังแต่ละเรื่องเปรียบถึงไข่อ้อก็ยังเป็นปีเนาะ
ครับ
นี่ขนาดค่ายออกแก่บทจักเทือ
แม่นว่าล่ะ โอ้หกล่าง
นั่นแหล้ว ก็นี่แหล้ว
หกล่างนะครับไม่ใช่สี่ล่างนะ
แมนครับนี่หนังอีหลาเขาก็ต้องมาอ่านบท
หกล่าง
คุยเรื่องหนังอุ้งอิง
แล้วก็ต้องมาปรับ
แมนเพราะว่ายังไปอีกมุมหนึ่งอยู่คือ
ครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ
โอ้ กับพี่น้อง คือมันต้องดีอ่ะ
ครับ
เอาจริงคือมันต้องดี
ไม่
ดีว่าดีว่าปล่อย
ลอง
ก็สำคัญคือไม่เจอเพื่อนนะให้ออกมากมันต่อครับ
ประมาณว่าเชิญชวนมาได้เลยอะ
เข้าใจกันนะครับเนาะเข้าใจนะครับ
โอ้เขามีเวลามีเวลา
เพจของตลาดวิ่งสู้ฟัดครับพี่น้องครับ
ไปขอจ้า ไปเลย มาเด้อจ้าพ่อแม่ FC ทาง
เชื่อแต่ว่าให้เข้าใจใหม่
ตลาดวิ่งสู้ฟักอมตะนครนะคะทางชลบุรีเด้อค่ะตอนนี้คือ
ว่าเขาบ่ได้ ยาเขาเป็นแบบนี้
เล่นอีหลีค่ะพี่น้อง100%ค่ะบ่ยกเลิกเด้อค่ะเด้ออยากให้พ่อแม่ FC มากันหลายๆเด้อจ้า
แล้ว หนังอีหลานก็ลบเรื่อง
มาช่วงผมว่ามันอะไร
กำลังใจครับ
เพราะว่าการแต่ละอย่าง ทั้งพอนนท์ทั้งพ่อเอกแม่หน่อยเข้ากับมาคุยกันเนาะ
ครับ
ในการที่เราจะโปรเจกต์นะครับคุยกันเข้าใจเยอะบอสตอนสองขอบคุณนะครับ
อันนี้มันถาม เบิ่งเรดาร์แล้ว
เอา
คุณมาจอบเบิ่งหมด
โอ้ยปัดเป่าออกไปเด้อ
พี่ ขึ้นไลฟ์สดอยู่ไหม เอาไปช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับตอนนี้ครับพี่น้อง 3,600 ท่านตอนนี้ อยู่ทั้ง
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักหนึ่งครับ
บอ ไล่
หรือว่าอะไรนี่
ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้อง ปากูสุริโยบันทานำแสดงครับคลิปพอรูปแค่ห้าครับพี่น้องครับ
เจอกันเที่ยงคืนนี้
ขอบคุณเด้อที่ชมคลิปให้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เศร้าเด้อ